การตรวจเช็คเครื่อง EKG ประจำวันก่อนใช้งาน ตรวจสอบสภาพภายนอกเครื่อง ไม่มีอะไรแตกหัก ดูความสะอาดของเครื่อง ตรวจสอบแบตเตอรี่ โดยสังเกตที่รูปแบตมุมจอด้านล่างซ้าย ตรวจสอบ Wi-Fi ต้อง Connect ที่ B N H ขีด M E สองสี่ สังเกตที่ช่อง drill ของสติกเกอร์ P M Cal จะต้องไม่หลุด drill เปิดซอฟต์แวร์โดยการดับเบิลคลิกที่ไอคอน Easy Customer คลิกที่ Examination เลือก Resting E K G แล้วเลือก New Resting E K G พิมพ์ชื่อ test ในช่อง Last Name จะมีรายชื่อโชว์ขึ้นมาให้ดับเบิลคลิกที่ชื่อ test ติด limb lead ที่แขนทั้งสองข้าง แล้วใช้มือจับ chest lead ทั้ง หก อันตามคลิปค่ะ จากนั้นกด Confirm Lead ค่ะ แล้วกด Start ค่ะ สังเกตกราฟที่โชว์บนหน้าจอจะต้องเป็นสีดำทุกเส้นนะคะ จากนั้นให้กด End ค่ะ แล้วกด Confirm กด End อีกครั้ง ติ๊กตรงช่อง Perform Export ให้เป็นสีดำ แล้วกด Confirm ไปดับเบิลคลิกที่ไอคอน Uni E C G จากนั้นใส่ Username และ Password แล้วกด Login เลือก Study Date ให้เป็น Today แล้วกด Query จะมีรายชื่อที่เรา test โชว์ที่หน้าจอ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ